กราบสบายดีเด้อกราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนทั้งลาวทั้งไทยและทั้งต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเซโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะสาวแรมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานกันพ่อแม่พี่น้อง เอาไปรับชมรับชมกันเลย พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะสาวแรมก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเอารถเครนพ่อแม่พี่น้องเครนนี่ยก ถังน้ำมันพ่อแม่พี่น้องเนาะถังน้ำมันที่ เพิ่นต้มยางพ่อแม่พี่น้องน้ำมันนี่เนาะต้มยางอัดสะพานพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นยกขึ้นเพิ่นเสียนพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นเสียนถังน้ำมันเนาะมื้อนี้เนาะ ทางการพ่อแม่พี่น้องใกล้ๆกันเนาะ เพิ่นปรับพ่อแม่พี่น้องปรับยืนตั้งเนาะ ให้เนาะ ค่อยค่ำยามแลงพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะ เรียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรียบร้อยเนาะ มีช่างมี จันหนูเนาะ จันหนูแล้วก็ มีไอวอนเนาะเพิ่นจ่ายน้ำมันเนาะอยู่นี่เนาะแล้วก็ มี ไอเปี้ยเนาะไอเปี้ยแล้วก็ซักต้อมเนาะอยู่เนาะมาอยู่เนาะ ยกทางนี่แหละพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศร้อนแฮงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เนาะ ร้อนแต่เช้าแต่เช้าเนาะมื้อนี้ก็ค่ำแล้วพ่อพี่น้องประมาณ5 โมงกว่าแล้วตอนนี้เนาะ5 โมงเย็นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เคน01พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะยกเนาะ ยกเสี้ยนถังน้ำมันพ่อพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นจะเสียนไปหุ่นเพิ่นว่าเนาะ ยู่ทางพ่อพี่น้องให้มันเที่ยง ให้เพิ่นเบิ่งเนาะสิตรงบ่เนาะ ให้ตรงๆเนาะ มื้อนี้วันที่5 เมษายนเนาะ2024เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เป็น เป็นเดือนแหละก็เป็น1,900ของประเทศลาวพ่อแม่พี่น้องของคนลาวเราเนาะตัวนี้เนาะ วันพุธมื้อนี้กันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปีใหม่พ่อแม่พี่น้องของเดือน4เนาะวัน4ปีใหม่พ่อแม่พี่น้องปีใหม่สงกรานต์และสิใกล้สิฮอดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ อ้าว แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แค่สงกรานต์กะพากันหลิ้นด้วยความปลอดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สู่คน ไม่เคย ตอนนี้จานหนูเพิ่นกำลังสิขึ้นไป เร่งรถพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นไปเร่งแล้วเพิ่นก็สิมา ยกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มา อ้าว ไปเด้ไป เนี่ยเพิ่นจ้างแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตั้งเที่ยงเลยเนาะวันนี้เนาะปรับใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เวลาเอาใส่น้ำมันเพิ่นก็ใส่รถนี่แหละพ่อแม่ขึ้นไปใส่เนาะ รถก็รถตักนี่แหละรถตักรถส่วนพ่อแม่พี่น้องเนาะรถส่วนนี่แหละเนาะขึ้นไปตักใส่ บางทีก็รถส่วนก็ตำพ่อแม่พี่น้องเนาะตำ ถังน้ำมันก็อยากเคลื่อนแน่เนาะมันก็ยับไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะก็เฮ็ดให้ถังเนี่ยบ่เที่ยงเนาะ เพิ่นก็เลยเอารถเนี่ยมายกให้เที่ยงพ่อแม่พี่น้องปรับใหม่เนาะ แน่เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ มาปรับนี่แหละพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ้าวเรามีคนเล็กคันเล็กให้ เอาเคนเข่าเลยเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> งานลุงเปียนะลูก <laughs> เห็นลุงเปียป่ะ ไปดิแม่ลุงเปีย เก็บเคนแล้วบัดนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ถังน้ำมันพ่อพี่น้องเอ้ยใหญ่อะไรพ่อพี่น้องเนาะ เก็บเคนเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องตอนนี้กำลังเก็บตีนเพิ่นเนาะ ตีนเคนขึ้นพ่อพี่น้องเลยเนาะ เก็บจับเรียบร้อย นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะ วันนี้สแลมก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าในอู่ซ่อมแปลงพี่น้อง แดดแห้งหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะลูกก็หากะเซาไข้เนาะสแลมแล้วบ่ได้ทันเลาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะยามแลงพ่อแม่พี่น้องเนาะสแลมละถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อันนี้เวียกยามแลงกันพ่อแม่พี่น้อง นะบัดนี้เพิ่นก็สิเก็บรถเก็บรางแล้วพ่อน้องเนาะ มาแล้วเนาะ เก็บรางแหละพ่อพี่น้องวันนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เก็บไว้ที่เก่าเนาะ จอดไว้ที่เดิม เก่าเวลาเดิม เอาเนาะพ่อพี่น้องภารกิจเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องตอนนี้ก็เอารถถอยกลับมาจอดไว้ที่เดิมเลยพ่อพี่น้องเนาะ เอาพ่อพี่น้องว่าวันนี้เนาะสาวแรมขอกลับลาพ่อพี่น้องกันเด้อพ่อพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อพี่น้องเพื่ออยากพลาดคลิปใหม่ๆสาวแรมเด้อพ่อพี่น้องเนาะ อย่าลืมมาคลิปย้อนหลังกันเด้อพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> พบกันคลิปหน้าเนาะพ่อพี่น้อง เอากลับสบายดี